สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงศ์บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้พามาดูไร่มันสำปะหลังครับขุดหัวนะครับออกมาดูพบว่านะครับรากรอบตัวหัวรอบด้านครับขนาดกำลังพอเหมาะเลยทีเดียวครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงแล้วก็คนที่พาเรามาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาริวันเหล่าชัยค่ะ
พี่มาริวันเหล่าชัยนะครับตรงนี้แปลงมันสำปะหลังของพี่เอ่อกี่ไร่ครับ
สิบหกไร่ค่ะ
สิบหกไร่นะอ่าโอเคเดี๋ยวมาพูดคุยกับคนที่พาเรามาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยุพพรพลภัยค่ะ
อ่าคุณยุวาพรตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลโนนหมักเค็งค่ะ อำเภอวัฒนานครค่ะ จังหวัดสระแก้ว
อ่าจังหวัดสระแก้วเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับมาคุยกับเจ้าของแปลงนะครับ มันสำปะหลังของเรานะครับอันนี้พันธุ์อะไรเอ่ย
เกษตรค่ะ
พันธุ์เกษตรเนาะนะครับอายุกี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนค่ะ
สี่เดือนแล้วอ่าเดี๋ยวเรามาดูหัวกันอีกรอบนึงครับนี่ครับ นี่ฮะโอ้โหไม่ธรรมดาทีเดียวครับนะครับ นี่ทั้งรากหากินแล้วก็หัวนะครับสะสมแป้งนะครับชัดเจนมากนะครับเห็นแบบนี้พึงพอใจไหมครับ
พอใจค่ะ
พอใจนะครับดีกว่าทุกปีไหม
ดีกว่าค่ะ
ที่มันดีกว่าเพราะอะไรครับ
ตัวนี้ค่ะ
อ่าเอามาใช้เหรอครับ
ค่ะ
ฉีดไปกี่ครั้งครับ
สามครั้งแล้วค่ะ
สามครั้งอ่ามีใช้โฟทีอย่างเดียวหรือใช้อย่างอื่นด้วย
โฟร์ทรีอย่างเดียวค่ะ
อ่านะครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ
ยังเลยค่ะ
อ่าแน่นอนเดี๋ยวก็ต้องใส่ปุ๋ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแต่มีโอกาสที่คิดว่าจะลดต้นทุนไหมครับ
มีโอกาสลดค่ะ
อ่ามีโอกาสลดต้นทุนเนาะโอเคนะครับแล้วแบบนี้จะฉีดต่อไหมครับ
ต่อค่ะ
อ่าเห็นจากสภาพต้น รากหัวมาขนาดนี้แล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นี่ครับของจริงครับนะเรามาถ่ายแปลงจริงๆพื้นที่จริงๆอ้าวคุณเอ๋มาเห็นของเพื่อนแล้วเป็นไงบ้างครับ
สุดยอดมากเลยค่ะ โฟร์ทรี ของเรา
อืมสุดยอดมากเลยนะนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามดูเนาะว่าแปลงนี้จะได้ผลลัพธ์ดีกว่าทุกแปลงทุกปีไหมนะครับปีก่อนๆได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่ครับสิบหกไร่
ค่ะ
ปีก่อนๆแล้วมัน จะว่าได้ยังไงล่ะ เพราะว่ามันไม่ถึงห้าตันน่ะ
ต่อไร่เหรอครับ
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับอ่ะแล้วปีนี้ที่เราเห็นลักษณะต้นแบบนี้หัวมาแบบนี้คิดว่าดีกว่าทุกปีไหม
คิดว่าดีค่ะ
โอเคอ่ะเอาใจช่วยครับขอให้เกษตรกรปลูกมันสำปะหลังมีผลลัพธ์ที่ดีๆแบบนี้นะครับเป็นการเริ่มต้นที่ดีเนาะเดี๋ยวมาว่ากันในเรื่องของผลผลิตวันนี้ผมณัฐพงษ์
ค่ะ
พันทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณมากครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วปุ๋ยปุ๋ยทางทางดินที่ให้ด้วย